สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีนะครับหรือที่คนเพชรบุรีเขาเรียกกันว่าเขาวังนะฮะซึ่งเราเคยพามาแล้วหลักครั้งหนึ่งครั้งนั้นเราพา มาขึ้นข้างหน้าตอนนี้เราจะพามาขึ้นรถรางซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการขึ้นรถราง ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะยากไหมแล้วใช้เวลานานแค่ไหนแล้วบรรยากาศเหมือนกันหรือเปล่านะครับไปดูเลยจ้า ซื้อตั๋วตรงไหนครับ นี่อ๋อ นี่เราจะต้องเดินไป ซื้อตั๋วทางด้านนี้นะฮะนี่ นี่ค่าขึ้นรถรางนะครับคือผู้ใหญ่70 บาท เด็ก15 บาทนะฮะ ก่อนอื่นเราจะต้อง
เดี๋ยวรบกวนลงทะเบียนวัดอุณหภูมิให้ด้วยนะคะ
กดลง
คุมเข่าแล้วขึ้นได้จ้ะเฉพาะเหนือเข่าขึ้นไป
ครับผมเดี๋ยวสแกนให้ด้วย
ทะเบียนวัด
เราก็จะ ตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ ซื้อ บัตรขึ้นรถรางครับ2 คนครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศสวยนี่เราขึ้นข้างบนทางด้านนี้นะฮะนี่ เดินขึ้นไปเลย โอ้ ขึ้นมาถึงปุ๊บก็เราก็จะเจอ ลักษณะของปูนปั้น นะครับ
เก็บไว้ก่อน
นี่ฮะ
นั่งรอ5 นาที
ครับ และนี่นะครับก็คือ พอเราได้บัตรมาพอขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะฉีกไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ให้เรา โอ้ยเดี๋ยวขอเอาแมสออกก่อน <laughs> พูดไม่ถนัด เขาก็จะทิ้งไว้หางบัตรให้เราไว้ขาลงนะฮะนี่อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเวลาขาลงเราก็จะใช้ใบนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยจ้ะ นี่ลักษณะของรถรางก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วรถก็จะขึ้นแล้ว นะฮะ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลายปูนปั้น ของ เป็นเอกลักษณ์ของเพชรบุรีนะฮะก็คือปูนปั้นนี่เราก็ขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ ว้าว ก็เป็นฟิลอีกแบบหนึ่งเนาะ เหมือนขึ้นอุ้ยลิงน้อยนอนอยู่นะฮะ เวลามาที่ พระนครคีรีหรือเขาวังนะครับก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าแล้วก็ทรัพย์สินนิดนึง เพราะว่าที่นี่ลิงค่อนข้างจะเยอะ เก็บให้เรียบร้อยไม่งั้นจะโดนเจ้าถิ่น กระชากไปนะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยอีตรงนี้ก็มี เนี่ย รถรางเขาก็สวนขึ้นมา นี่ เนี่ยแล้วเขาก็จะสับกันตรงนี้นะฮะ นี่เราก็จะเห็นบรรยากาศของ ภูเขาแล้วก็เมืองเพชรบุรีนะฮะง่ายๆ ประมาณนี้ ก็ใช้เวลาในการ นั่งรถรางขึ้นไปบนเขาวัง ไม่ถึง5 นาทีนะฮะ ว่าประมาณ 1-2 นาทีก็ถึงแล้ว เนาะวันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่น้องๆเขาก็มาเข้า นั่งเลยเต็มนะฮะ นี่ เราก็กำลังเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะนี่ พอเรา พอลงรถรางปุ๊บเราก็จะมีบันไดเดินต่อขึ้นมานะฮะนี่แบบนี้ ซึ่งไม่เหนื่อยเพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยพาขึ้นด้านหน้า มันก็จะ เหนื่อยนิดนึงนะฮะเพราะมันเป็นทางชันขึ้นมา เดินขึ้นมาตามทางแต่นี้ก็เพียงแค่ว่า นั่งรถรางแล้วก็ พอมาถึงจุดนี้เราก็ เดินขึ้นบันไดมา ก็มาถึงตรงจุดที่เราเดินขึ้นมาเลย แล้วตรงนี้ก็น่าจะ ตรวจทิเก็ต เนาะ ต้องตรวจเช็คบัตรไหมครับ เรียบร้อยเราก็ต้องโชว์บัตรนิดนึง นะฮะ นี่ก็เป็น บรรยากาศ ของ บนเขาวังนะฮะหรือพระนครคีรี เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า นะฮะ นี่ก็จะเป็นต้น ลั่นทมเนาะ หรือที่เขาเรียกลีลาวดีซึ่งถือว่าสวยแล้วก็ ที่นี่ถ้าใครได้เป็นแฟนละครช่อง 3นะครับ ดูดีๆ ที่พระนครคีรีนี้หรือเขาวังเนี่ยนะครับ เขาวังพอพูดไปพูดมาเริ่มเนอ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำเรื่อง ดวงใจในมนตานะฮะช่วงแบบว่าเป็นภพชาติที่เขาแบบว่าตอนที่ เป็นแต่งตัว ย้อนยุคอะครับเขาก็จะมาถ่ายทำที่นี่ นะฮะ ในบางจุดนะฮะตรงนี้คือขึ้นไปก็จะเป็นพระตำหนักอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะ นี่ ตรงนี้ นะฮะนี่ก็จะเป็น ในส่วนที่ตรงนี้ก็คือทุกจุดนี้ก็คือเคยพามาแล้วล่ะ นะฮะนี่ อันนี้ก็คือพอดี ละครเรื่องดวงใจในมนตาเพิ่งจะจบไปนะครับเราก็เลย มีโอกาสพอดีผ่านมาก็เลยอ่ะแวะมาถ่ายให้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะเพื่อนๆจะได้ดูกันนะฮะ เนี่ยครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้ในการถ่ายทำนะฮะ นี่ ละครเรื่องดวงใจในมนตา นะฮะ นี่ตรงนี้ นะครับแล้วก็เนี่ยบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาเดินไปทางด้านนู้นนะฮะ นี่ ตรงนี้ ถ้าได้ดูแล้วจับสังเกตดีๆนะครับตอนช่วงที่ว่าเป็นช่วง ที่ย้อนยุคนะเขาจะถ่ายทำที่นี่นะฮะ ตอนที่ โตโน่ เป็นแม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยครับ จะอยู่ประมาณนี้ นะฮะ นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่ถ่ายทำเรื่อง ดวงใจในมนตานะฮะ ก็เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ก็ ถ้ามาเที่ยวที่ เขาวังหรือพระนครคีรีเนี่ย ก็มาตอนเช้าๆหน่อย นะฮะจะได้ไม่ร้อน เพราะถ้าเกิดว่า มาตอน ที่ว่า กลางวันหรือ นั่นจะร้อนนิดนึงนะฮะ นี่ ตรงจุด บริเวณนี้ เห็นไหมฮะ นี่ ที่ใช้ในการถ่ายทำ ในบางจุดบางส่วนนะครับ ก็หลายๆเขาก็ใช้ หลายๆที่หลายๆจุดตรงบริเวณของ เขาวังหรือพระนครคีรีนะครับ ในการถ่ายทำนะฮะ ไปตามดูย้อนหลังกันได้นะครับว่า มีตรงไหนบ้าง ที่ใช้ในการถ่ายทำเดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ข้างหน้าเหมือนเขาจะรดน้ำอยู่ไม่รู้จะเปียกหรือเปล่า นี่ก็สวย เรามาเดินที่ เขาวังทีไรนะฮะก็จะรู้สึกหอบทุกทีเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นขึ้นลงลงเนินนะฮะเหนื่อยพอสมควรต้องเวลาใครที่มาเที่ยวก็ออกกำลังกายมานิดนึง วอร์มร่างกายวอร์มขามานิดนึงก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่เหนื่อยมาก แล้วเวลามาก็พยายามแบบว่ามาช่วงเช้าๆหรือมาตอนเย็นๆนะฮะจะได้ไม่ร้อนมาก นะครับ ถ้ามาตอนเที่ยงๆนะขอบอกว่า มันเกิดจาก ด้วยความที่เราเดินขึ้นเนินลงเนินด้วยมันจะเหนื่อยส่วนหนึ่งละแล้วก็อากาศก็จะมีส่วนที่ทำให้เราต้องแบบว่า เหนื่อยมากขึ้น นะฮะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตรง นู้นกันเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดให้ไปถึงตรงนู้นเลย นะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูตอนที่เดินผ่านเส้นทางไปนะครับ และนี่คือตรงจุดที่เขาถ่ายทำ นะฮะเรื่องดวงใจในมนตา สวยไหมล่ะ และนี่เราก็กำลังจะขึ้นไป ตรงวัดพระแก้วน้อยนะครับนี่ เดินขึ้นบันไดตรงนี้ไป ซึ่งคราวที่แล้วเรามาเราก็พาขึ้นมาตรงนี้เหมือนกัน นะฮะ อาจจะได้เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงหอบบ้างนะฮะ เพราะว่า เดินขึ้นมาก็ค่อนข้างจะเหนื่อย นิดนึง แต่รับรองว่าขึ้นมาแล้วก็ จะหายเหนื่อยเลยเพราะว่า บรรยากาศดีมากวิวสวย นี่ ตรงพระปรางสีแดงนี่จะเป็นไฮไลท์เลยนะ นี่ จะสามารถ มองทะลุไป เห็นเมืองของ เพชรบุรีเลยตัวเมืองเพชรบุรีนี่ ตัวเมืองเพชรบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนี้นะฮะ บันไดอาจจะชันนิดนึง เวลาเดินขึ้นก็ระวังกันด้วยนะครับ นี่ แต่บรรยากาศข้างบนนี่สวยนะเวลา ขึ้นมาข้างบนแล้วจะแบบว่า หายเหนื่อยเลยเห็นไหมเอ่ยนู่นเลย วิวแบบว่ามองเห็นสุดลูกหูลูกตาเลย นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในนี้กันนะครับ แต่ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ อย่าใส่รองเท้าเข้าไปนะครับ นี่เลย แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่มีพระนะฮะเป็นพระแก่ ถือว่าเวลาขึ้นมาตรงเนี้ย ต้องมากราบ พระนะฮะเพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์แล้วก็จุดสูงสุดแล้วก็เป็นจุดที่มองเห็นวิว รอบๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไหว้พระกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปดู จุดอื่นกัน แล้วตรงก็จะเป็น ตรง พระปางสีแดงนะครับตรงด้านในก็จะมีพระไพรีพินาศนะครับที่ รัชกาลที่ 4ทรงให้สร้างขึ้นนะครับสวยมากนะฮะก็จะดูแบบว่าเรียบง่ายนะครับดูสงบนิ่ง ดีมาก ข้างบนนี้ก็จะสวย นะฮะ แล้วนี่ก็เป็นความสวยงามของ พระนครอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีนะครับหรือที่คนเพชรบุรีเขาเรียกเขา ซึ่งสวยมากๆแล้วเวลาขึ้นมาข้างบนเนี้ยนะเราจะเห็นวิวทิวทัศน์และบรรยากาศของเมืองเพชรบุรีโดยรอบเลย สวยมากๆแล้วก็สถาปัตยกรรมด้านบนก็เป็นเอกลักษณ์และถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สำคัญของเมืองเพชรบุรีซึ่งเวลาใครมาถ้าไม่มาเขาวังไม่มาเที่ยว บนนี้นะฮะไม่มาถ่ายภาพไม่มาเช็คอินถือว่าพลาดครับยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ดูนู่นสวยมาก